สวัสดีครับวันนี้ผม มาแปลงหญ้าของผมเองนะครับอันนี้เป็น หญ้าหวายครับ ที่ปลูกให้วัวชนเมื่อรอบที่แล้วนะครับแปลงนี้ปลูกที่หลังนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะครับแปลงนี้ครับ เป็นหญ้าหวายผสมกับแพงโกล่านะครับในแปลงนี้ครับผม นี่ครับหญ้าหวายตั้งสวยเลยครับ หวายข้อนะครับก็มีปนบ้างนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3หรือ4ฮะ
สามครับ
ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่3นะครับสำหรับการตัดนะครับ
สีกำลังงอกนะ
ใบมีดที่3นะครับนี่ครับ นี่ตัดไปแล้วนะครับครั้งที่3ตัดแล้ว อันนี้ต่อยังไม่ได้ตัดจะตัดวันนี้นะครับ นี่ครับปลูกเล่นๆครับแปลงนี้ปลูกเล่นๆได้กินเยอะกว่าเพื่อนเลยครับ <laughs> ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะครับแปลงนี้ ตัดได้เลยพี่ จัดแจงเลย สำหรับวัวชนนะครับ วันนี้หญ้าที่ผมปลูกใช้ได้บ้างแล้ว นี่ครับ นี่ก็วัชพืชนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยครับตอนแรกเยอะกว่านี้ครับ เริ่มยาวแล้วครับไม่มีเวลามาตัดนะครับฝนตกหลายวัน ยาวมากครับ แต่ตั้งดีนะครับ ยังไม่ถึงกับนอนไม่ถึงกับล้ม ละ เฟสดับเครื่องก่อน เฟสดับเครื่องก่อนพี่ ขอดูผลงานหน่อยครับ นี่นะครับ แน่นอนครับหวายข้อครับเริ่ม มีประมาณ 70-80% แล้วนะครับยิ่งตัดมันก็ จะยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนแรกมันไม่ค่อยมีนะครับยิ่งตัดมันก็ยิ่งขึ้นแล้วครับ นี่เป็นหวายข้อตรงนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ มาดูนะครับ ยิ่งตัดมันยิ่งหนาครับพี่น้องครั้งแรกก็ตกใจเหมือนกันทำไมมันมีน้อยจัง นะครับ พอใบมีดแรกตัดไปตัดทิ้งไปเรื่อยๆแล้วก็หว่านปุ๋ยครับแปลงนี้ผมหว่านปุ๋ยสูตร 25-77 นะครับ นี่ครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ปลูกติดครับภาคเหนือปลูกติดครับพี่ แค่ ใส่ใจสนใจสักหน่อยนะครับนี่ครับ แปลงนี้ใช้ได้นะครับ แปลงนี้ปลูกที่หลังเพื่อนนะครับ ปลูกที่หลังเพื่อนสวยเลย อ่ะตัดเลยพี่ เดี๋ยวให้พี่เนตรพาดูแปลง ที่ว่าสวยๆ พี่เนตรกำลังสำรวจอยู่นะครับ แปลงนี้ก็ใช้ได้ครับ ถึงแม้ว่าจะพืชจะเยอะสักหน่อยแต่มันก็น้อยกว่าเดิมมากเลยนะครับ น้อยมากๆ พี่เนตรพาไปดูหน่อยที่มาหญ้าเยอะๆ แปลงนี้ตัดได้ยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะ นะครับค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ โอ้โห จริงไหมเนี่ย นี่ตัดได้แล้วครับ ล็อกนี้ตัดได้แล้วนะ
ครับ ตัดได้แล้ว
ล็อกนี้นะครับนี่ครับ ตัดได้แล้วนี่แหวกให้ดูหน่อย มีอะไรโอ้โหนี่ครับนี่ของแท้เลยครับนี่ของแท้เลยครับ ของแท้ครับหวายข้อของแท้ มีมีดอะไรตัดดูไหม มีดมีมาไหม ดึงนี่ครับ นี่ครับนี่กินได้แล้วนะครับตัดได้แล้ว ข้างล่างเริ่มเหลืองแล้วพี่เนตร
ครับ
นี่ครับ
นานแล้ว
มันนานแล้วครับ
นู่นก็สวย
นี่สวยแล้วนะครับนี่ครับ
แถวนู้นนู่นก็สวย
นี่ได้แล้วครับ โหหนาครับตรงนี้หนามากกว่าเพื่อน
นี่กำลังยาว
นี่กำลังยาวก็มีที่ยาวแล้วก็มีนะครับ โอ้โหที่นี้เราไม่ต้องเอาหญ้าสุโขทัยแล้ว
ตกแล้ว
ไม่ต้องแล้วเนาะ
เสร็จที่ปุ๊บไปนู่น ไปบ้านแมว
<laughs> ได้ นี่ครับ ได้ผลครับได้ผล ดูแลสักหน่อยครับ หนาครับหนามากๆเลย แปลงนี้หนามากๆครับ เดี๋ยวจะให้พี่เพชรลองมาตัดดูนะครับ นี่หนาจริงๆครับ หนามากๆเลย ทั้งหมดนี่1 2 3 4 5แปลงนะครับแปลงเล็กแปลงน้อย หมด5แปลง นี่เป็นไงพี่เนตร นี่ผสม <laughs> ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ผสมเอาครับ ค่อยเป็นค่อยไป
ยาวแล้ว
ยาวแล้วตัดได้ ยิ่งตัดมันก็จะยิ่งแซงวัชพืชครับนี่อ่อนๆ ผสมเนาะ
ผม
แต่ก็มีส่วนของ แต่ก็มีหญ้าหวาย ใช้ได้นะครับกินได้แล้วเนี่ย
ใช่
ไม่ต้องไปเอามันสวนแล้ว โห ไม่ได้มาดูกี่วันวะเนี่ยฝนตกหลายวันเลยนะครับ
แต่ฝนตก
เขียว
ใช่อยู่แล้ววะ
นี่สูงท่วมหัวเลยเนาะ มีไหม มียาหวายไหมเนี่ย
ก็ไป
อ๋อมี ใช่หรือเอาเด็ดพิษอีกแล้ว <laughs> เอา เด็ดมาดิยาหวายฮะ เอาอีกแก้วไม่ใช้อีกแก้ว ใช้ที่ไหนแล้ว <laughs> เล่นมุกวะเนี่ยพี่เนตเล่นมุกวะเนี่ย ตรงนี้หนา
นะ
ต้องมาตัดทุกวันแล้วมั้ง
วันเนี่ย
<laughs> เอาไปดูพาไปดูที่ <laughs> นี่เป็นนาข้าวเลยครับ นั่นใช่พี่ นี่ครับ ต้องมาตัดทุกวันแล้วพี่
เริ่มล้มแล้ว
เริ่มล้มแล้วครับเริ่มนอนแล้วครับ โอ้ยังมีน้ำอยู่พี่เนตร
มี
นี่น้ำยังไม่ระบายเลยนี่ยังมีน้ำอยู่นะครับ นี่ครับน้ำขังอยู่ครับ นี่ ยังตัดไม่ได้เนี่ย โอ้เริ่มล้มแล้วตรงนี้น้ำขัง สังเกตนะตรงไหนน้ำชุ่มๆมันขึ้นดีจัง ต้องระบายให้ได้นะพี่เนตร
เดี๋ยวตัดถึง ถึงยึดตก
ได้เดี๋ยวตัดไอ้นู่นหมดแล้วเดี๋ยวตัดอันนี้ให้เขาดูหน่อยเมื่อกี้
นี่นะ ยาวตรงนี้
ตรงนี้ยังไม่เอาตรงนู้นละมันหนา
มดลิปุ๋ย
ฮะ
มันจะมดลิปุ๋ยเลย
หมดอะไรนะ
ลิปุ๋ย
ลิตรปุ๋ย จะหมดลิตรปุ๋ยแล้ว
เริ่มเหลือง แต่ก็ต้องตัดก่อน
โอ้ไม่ต้องไปนัดไม่ต้องไปซื้อสุโขทัยแล้ว <laughs> ใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวตัดแปลงนี้เสร็จเดี๋ยวไปตัดอีกแปลงที่หนาๆเมื่อกี้เนาะ รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมช่วยลูกพี่ก่อนครับผม
แตก ตัดอีกรอบนี่นะทันนะ
ครับตัดแปลงเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับหมดแล้วครับ
นี่
จะมาตัดตรงนี้ เอาไหนก่อนเนี่ยระหว่างกอนี้กับกอนู้นอะ โอ้โหลองโอ้โหเลยคนตัดอะ <laughs> หนามาก ตัดให้เขาดูหน่อย แน่นมาก แน่นจริงๆครับ แน่นมากนะครับตรงนี้แน่นมากๆโอ้โห โอ้โห มีสะใจเลยครับคุ้มค่าเลยครับตัดทีเนี่ย
แน่นชิบเลย
มันแน่น
วาต้องถอดออกแล้ววะ แน่นกูนะ นี้ไปวะ
นี่ครับผมหญ้าหวายครับ แน่นมากๆครับ
ถอดออกกันดีจับเลย
แน่นจริงๆครับ
จับ
แล้วก็ตัดมาทางนี้ให้มันนอนมาทางนี้
แน่น
โอ้โห
แน่นเกินปะ
<laughs> แน่นเกิน
จับไปได้เลย ถือเลย
โอ้โห
ปั้นเลย
<laughs> สะใจแน่วันนี้หัวใต้ วัวดีใจแน่ครับได้เจอหญ้าบ้านตัวเองแล้วครับ <laughs> กินแพงโกล่ามาหลายวันครับ โอ้โห
ใช่
โอเค พี่เพชร เอาเฉพาะแนวนี้ดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อนพี่
มันพุทธตัวเอง
ได้เรื่องไหม
โอ้
<laughs> ใช้งานได้แล้วครับผมหวายข้อวันนี้แน่นๆเลยครับนี่ครับ มีแรงตัดเลยวันนี้ นี่ครับนี่ยาวมากเลยครับยาวมากๆครับ ยาวเกินนะครับแบบนี้ยาวเกินนะครับ <laughs> หมดแรงครับเริ่มแก่แล้วครับ นะครับฝนตกหลายวันเราเข้ามาตัดไม่ได้นะครับตรงนี้ นี่ครับโอ้โห แจ๋วครับผมวันนี้ใช้ได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หญ้าหวายข้อครั้งนี้ครั้งที่3หรือที่4ที่ตัดอะครั้งที่3แล้วนะครับ
สามครับ
ยิ่งตัดยิ่งแน่นครับ ยิ่งหนาครับ ครับผมฝากติดตามด้วยจ้า
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวช่วยขนหญ้าต่อครับอันนี้ไว้ที่นี่ก่อนครับ สวัสดีครับ
ว่าไม่ออกแล้ว ดึงออกแล้ว เนี่ย ต้นนั้นนะตัดออกแล้ว
อืม
ลองดึงขึ้นมาตอนนะ ดึงออกไหมไม่ออกก็ตัดออกแล้ว เออดึงทิ้งนะ ตัดหมด ออกวะ เดี๋ยวตัดทิ้งกันได้